ดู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 วันนี้นะครับมาเล่นเซตกับน้องเชอรี่กับน้องตูนครับณบาร์ครูแม็กว่าโหดแค่ไหนมาดูกันครับไปเริ่ม ตูนไปขึ้นบน สุดยอดมาก ยังไม่จบนะครับแรงยังเหลือเหลือ แรงยังเหลือเหลือ ไม่เหลืออะไร บอกไหมบอกไหม ไปเตรียมตัว ไปเชอรี่ไป ไปถือไว้ทำพร้อมกัน หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ วันนี้สุดยอดมากนะครับเรามาเล่นเซตกันแบบง่ายๆแต่ว่าพร้อมไปด้วยกล้ามเนื้อสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับเชอรี่มีอะไรจะพูดเชิญนะครับ
สุดมันค่ะวันนี้
อ่ะตูนครับ โอเคเดี๋ยวตบมือดังๆให้พวกเราอีกหนึ่งครั้งได้โอเคขอบคุณมากครับ
โอเค
เยี่ยม